สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ส่องแฟชั่นการแต่งตัวสุดเท่ของเคซุเกะฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นนำเจ้าภาพกัมพูชาประเดิมชัยนัดแรกซีเกมเป็นไงไปชมหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในนัดแรกของศึกฟุตบอลซีเกม 2023 กลุ่ม A ที่ประเทศกัมพูชานะครับนั่นก็คือการแต่งตัวของการคุมทีมเจ้าภาพกัมพูชาเคซุเกะฮอนดะที่ลงสนามในนัดแรกกับแฟชั่นการแต่งกายสุดแฟชั่นของเคซุเกะฮอนดะกองกลางระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นที่แต่งตัวแหวกแนวไม่เหมือนใครต่อหน้าแฟนๆกัมพูชาราว 50,000 คนที่เบียดกันอัดแน่นเข้ามาชมเกมในสนามพนมเปญเนชั่นแนลโอลิมปิกสเตเดียมก็เลยว่าโอ้โหใส่แว่นกางเกงขาสั้นนะครับสุดยอดจริงครับเคซุเกะฮอนดะชิวๆนะฮะ สนามแตกแน่วันนี้รวมพลังส่งใจเชียร์นักเตะไทยของเราโปรแกรมดวลกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกซีเกม 2023 ปิยพงษ์เปิดสูตรสำเร็จทีมชาติไทยชุดอยู่ 22 ปีดวลกับทีมชาติสิงคโปร์ประเดิมนัดแรกเป็นไงเราไปชมทัพช้างศึกนะครับทีมชาติไทยชุดอยู่ 22 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชละอิสระศรีทโลเตรียมทำภารกิจสำคัญล่าเหรียญทองซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาหลังจากที่ก่อนหน้านี้พาทีมสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมคว้าอันดับที่ 4 ในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ของเอเชียอย่างโดฮาคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์นะครับโดยโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับเตรียมนำทีมลงสนามประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันนี้นะฮะ 30 เมษายนตามเวลาประเทศไทย 16.00 น.โดยจะมีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี MCOT HD ช่อง 30 ล่าสุดปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับกองหน้าระดับทีมชาติไทยระดับตำนานเปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงถึงสูตรสำเร็จ กับทีมชาติไทยชุดU22 ปีดวลกับทีมชาติสิงคโปร์ประเดิมนัดแรกมีดังนี้ โดยทีมชาติไทยของเราจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไร ผู้รักษาประตูโสภินวิทย์รักญาติกองหลัง บุคคลรีเหลมดีเจนธานเข็มดีทรงชัยทองฉ่ำชันมงคลเรืองธนโรจน์กองกลางตัวรับชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชอีฟันดอเลาะกองกลางตัวรุกชันนรงค์พรหมศรีแก้วลีออนเจมเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์กองหน้าธีรศักดิ์เผยพิมายทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องชนะนะครับซึ่งมีศึกหนักรออยู่ในรอบนี้ทั้งมาเลเซียและเวียดนามนะครับก็อย่าลืมนะฮะเชียร์ทีมชาติไทยของเราพบกับสิงคโปร์แล้วก็ดูไฮไลท์ได้ที่ช่องนี้นะครับ บุรีรัมย์จ่อเปิดตัว2แข้งบิ๊กดีลเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกไทยลีกเตรียมเปิดตัว2บิ๊กดีลของเมืองไทยหลังจบฤดูกาลนี้ จาก2ทีมใหญ่ไทยลีก ทั้งจากเมืองทองยูไนเต็ดและการท่าเรือ FC โดยรายแรกได้ก็การยืนยันมาจากมาริโอ ยูรอฟสกี้แล้วนะครับว่าสุพร ปีนากาตาโพกัปตันทีมไม่ได้ต่อสัญญาและกำลังจะย้ายออกจากทีมไปเพื่อซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุรีรัมย์คือทีมเต็งสถานีต่อไปของสุพร ปีนากาตาโพ ส่วนรายที่2ก็คือเบนจามินเจมส์เดวิดแนวรุกทักษะสูงนะครับครึ่งไทยอังกฤษในวัย 22 ปีที่กำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับการท่าเรือและคงไม่ได้ไปต่อกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในลีกของอังกฤษกระแสก็มาแรงเป็นอย่างมากว่าบุรีรัมย์อาสาที่จะชุบตัวแนวรุกอนาคตไกลทีมชาติไทยรายนี้ ซึ่งล่าสุดเบนเดวิดได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของสมนัสเหมือนตาโดยการใส่อีโมติคอนรูปสายฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบุรีรัมย์พร้อมกับกดรูปหัวใจแบบนี้หมายความว่าอย่างไรล่ะครับ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยสวมชุดน้ำเงินนะครับประเดิมดวลกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกซีเกม 2023 ณ โรงแรมพนมเปญฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมได้จัดการประชุมผู้จัดการทีมเพื่อเตรียมความพร้อมการแข่งขันของกลุ่ม B โดยการประชุมในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆอาทิเช่นฝ่ายจัดการแข่งขันฝ่ายควบคุมการแข่งขันผู้ช่วยผู้ตัดสินฝ่ายรักษาความปลอดภัยและตัวแทนจากทั้ง5ทีมสรุปผลการประชุมมีดังนี้เรื่องสีเสื้อทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินผู้รักษาประตูสีเหลืองในเกมพบกับสิงคโปร์ การแข่งขันรายการนี้หากมี2ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะตัดสินกันด้วยประตูได้เสียและตามมาด้วยประตูได้การเปลี่ยนแปลงตัวสามารถเป็นได้ทั้งหมด5คนซึ่งทั้งหมด3ครั้งไม่รวมพักครึ่ง ในกรณีผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนในนัดต่อไปโดยอัตโนมัติโดยกรณีที่สะสมใบเหลืองครบ2ใบจะถูกแบนอัตโนมัติในนัดต่อไปเช่นเดียวกันและจะมีการล้างใบเหลืองหลังจบรอบแบ่งกลุ่ม ในกรณีที่ถูกใบแดงไล่ออกจากเกมนัดสุดท้ายหรือสะสมใบเหลืองนัดสุดท้ายหากทีมของผู้เล่นคนดังกล่าวได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายจะไม่สามารถลงสนามในเกมรอบรองชนะเลิศหรือตามที่โทษแบนระบุเอาไว้ได้สำหรับการตัดสินจะไม่มีเทคโนโลยี VAR เข้ามาช่วยตัดสินในการตัดสินในครั้งนี้การ cooling break จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินส่วนการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศหากเสมอกันจะมีการต่อเวลาพิเศษหากยังเสมอกันอีกจะตัดสินกันดวลลูกจุดโทษส่วนรอบชิงชนะเลิศอันดับที่3หากเสมอกันในเวลา 90 นาทีจะยิงจุดโทษทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์นัดแรกในศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาในวันที่ 30 เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 16.00 น.ที่สนามปรินซ์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี MCOT HD 30 นะครับ ดวนวานเฮานะครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามเปิดใจถึงไทยลีกว่ายังไงก่อนเมืองทองสนใจตัวเขา หลังจากมีรายงานมาว่าเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรใหญ่ของเมืองไทยกำลังเจรจาคว้าตัวดวนวันเฮาแบ็กซ้ายระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามเข้าสู่ทีมเพื่อล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลหน้าแต่ถ้าว่าหากเปิดบทสัมภาษณ์ของดวนวันเฮาเมื่อครั้งหนึ่งช่วงก่อนหน้านี้ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเวียดนามพูดถึงการย้ายมายังไทยลีกโดยเขาเคยบอกว่าไม่ได้อยากย้ายมาไทยลีกเพราะไม่ได้ต่างจากวีลีกของเวียดนามเลยอยากเล่นในยุโรปมากกว่าดวนวันเฮาเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะคิดเห็นอย่างไรยังอยากจะมาเล่นที่ยุโรปหรือไม่หรือยังอยากเปิดโอกาสลองมาเล่นในไทยลีกดูบ้าง ผมอยากไปเล่นในยุโรปนะถ้าเป็นเอเชียผมก็อยากค้าแข้งในประเทศที่วงการลูกหนังของพวกเขาพัฒนาแล้วเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ผมไม่ได้อยากไปเล่นในไทยเพราะลีกของพวกเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าลีกของเวียดนามเลย กระหึ่มไทยลีกเมืองทองเล็งวิกเตอร์คาร์โดโซประกันหลังจอมถล่มประตูจอแทนโรซากลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนของวงการฟุตบอลไทยวิกเตอร์คาร์โดโซประกันหลังชาวบราซิล จอมถล่มประตูกำลังจะหมดสัญญากับบีจีปทุมอาจจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ตอนนี้กระแสมาแรงอย่างมากนะครับที่กีทีมแชมป์ไทยลีกอย่างเมืองทองกำลังลุกคืบเข้าไปเจรจากับกองหลังจอมถล่มประตูรายนี้เพื่อเป็นแนวรับความหวังใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ลูคัสโรซาที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยสำหรับวิกเตอร์คาร์โดโซนะครับถือเป็นประกันหลังที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่ดีที่สุดลูกกลางอากาศยึดเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเขาจากการยิงไปแล้วถึง48ประตู ประตูที่49เขาจะยิงให้กับเมืองทองหรือไม่ต้องติดตาม นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่30 เมษายนนะครับ อย่าลืมครับแฟนๆทั้งหลายนะฮะทีมชาติไทยของเราลงเล่นกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 โดยทางช่อง MJ Sport มีไฮไลท์ให้ได้ชมกันนะครับเรามาชมฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย ส่วนตัวเอ็ดมินนะครับทีมชาติไทยถล่มทีมชาติสิงคโปร์อย่างแน่นอนนะครับ3-0 เป็นอย่างน้อย